สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากการที่เราไปยิงปืนลูกซอง VS หนังสือด้วย ลูก โอบักกับลูกสลักนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทะลุกี่ชั้นกันเนาะเมื่อวานนี้หากระสุนไม่เจอขนาด9ไม่รู้ฉลับออกไปยังไงครับแต่ได้ประมาณแค่3เล่มหนาของขนาด9นะครับ9 มม. วันนี้เราจะมา ดูว่า นี่คือ ลูกสลักนะครับลูกโดดเข้านี่เลยเห็นไหมลูกเดียวเลยเห็นไหมผมจะยิงองศากระสุนองศาปืนเข้ามุมหน่อยนะเพราะว่า ผมยิงด้านหลังเนี่ยลูกโอบักมันจะได้ องศาจะได้ไม่เยอะกันมากจะได้มีที่แอเรียให้ยิงกระสุนเพื่อหน่อยครับข้างหลังผมจะยิงตรงกลางนะฮะ เพราะว่าเข้ามาข้างในครั้งนี้จะยิงเบี่ยงหน่อยให้จะได้มีพื้นที่ได้รู้ว่าลูกไหนเป็นลูกไหนให้ได้มากที่สุดเพราะเราไม่มีหนังสือที่จะมายิงบ่อยๆ ประมาณนี้ลูก9ยิงด้านล่างนี่ครับ ผมยิงเอียงซ้ายเอียงขวานั่นคือมีเหตุผลนะครับผมโอเคครับ เราจะมาผ่า ลูกโดดก่อนหรือลูกสลัก ว่าอยู่ตรงไหน ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เจอไหม วันนี้เจอไหมคิดว่า มันจะหลุดหายไปได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกัน มันเดากันดีกว่าว่าจะทะลุกี่เล่ม ผมว่าลูกโดดนี่ มี3เหมือนเดิมแหละ ไม่แน่ใจนะ ลูกสลักมี3หรือเปล่าดูดีก่อนนะ อันนี้ลูก โอบักลูก9ลูกโดดแยกกัน มาดูกันเลย ว้าว ใครทายว่าทะลุหมดหรือว่าใครทาย1เล่ม2เล่ม3เล่ม มีคนทายถูกไหมในใจมีไหม สรุปนะครับ ทะลุได้ต่อนี้ก่อนเลยครับ1เล่มนะครับ1เล่มหนาประมาณ1นิ้ว นี่ลูกกระสุนอยู่นี่เลยครับ เห็นไหม นี่ อันนี้คือหมอนรองกระสุนก่อนนะ หมอนรองกระสุนเอาไปก่อน จะดู ว้าว เล่ม2ทะลุนะแต่เล่ม3ตรงดูเลยเล่ม3ตรงนี่ เล่ม3ตรงครับ หนังสือ3เล่ม สามารถ ป้องกันหรือบังกระสุนลูกโดดลูกสลักได้นะครับประมาณ3เล่มนะครับนี่ขาอยู่นี่เลย ตรงเลยเห็นไหมเดี๋ยวแกะให้ดู ว้าว <laughs> นี่ครับ แยกถือไว้ก่อนอย่างนี้ ดูครับ บี้เลยไหม อันนี้ลูกสลักนะลูกโดดดูบี้เลยไหม โอ้โห อันนี้คือหมอนรองกระสุนนี่ครับยิงเข้าไป สุดยอดอ่ะหนังสืออ่ะ เนี่ย2เล่มเนี่ยเกือบ3เล่ม3เล่มหนานะอันนี้มันตรงเข้าไปนี่เห็นไหมนี่ เนี่ย ยิงลูกโดดมาขนาดนี้น่ะ เนี่ย รับกระสุนลูกโดด ไม่สามารถถึงเรา แต่ถ้าเป็นพวกอาวุธสงครามไม่ถึงนะ อันนี้แค่เรียนรู้เปรียบเทียบเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าไปทำจริงๆนะไม่ได้นะ เปรียบเทียบเฉยนี่ สามารถการลูกโดดได้นะครับ หนาขนาดเนี้ย วางเงี้ยเรานั่งเขียนหนังสืออย่างเงี้ย พวกมาทำร้ายเราเงี้ย พอดียิงกระโดนชั้นหนังสือ ไม่สามารถถึงตัวเราได้นะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะ ไม่ใช่ว่าเอาคำพูดผมเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะ อันนี้แค่เป็นตัวอย่างแค่สมมุติเล่าให้ฟัง เป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ความรู้เฉยๆประมาณขนาดนี้ ไม่ได้นะครับ อ้างอิงไม่ได้นะ ลูกกระสุนอย่างอื่นอาจจะทะลุถึงท่านก็ได้ อันนี้แค่ แชร์ประสบการณ์ความรู้ให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูเฉยๆไม่ได้ทำตามนะครับ อันตรายนะครับ สรุป สองเล่ม สองเล่มกับอีกตุง หรือเชื่อเลยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแรงต้านลูกซองแรงปะทะมันเยอะ เลยมันไม่คมเหมือนลูกเก้า ลูกเก้ามันถึง3เล่มเนาะ แต่ก็ ใช้ได้เลยแหละ ความแรงอะ แรงปะทะเนี่ยกระเด็นเลยนะ จะบอกให้ลูกซองลูกโดดเนี่ย นะครับ ต่อไปเราจะมาลูก โอโอมัก ลูกเก้ากันบ้าง ด้านหลังเลยนี่แต่แท้ เข้านี่เลย ทายมา กี่เล่ม กี่เล่ม ลูกเก้า ที่นิยมกันใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลย มีติดทุกครัวเรือน ป้องกันโจร ป้องกันทรัพย์สินดีมาก ลูกเก้าเนี่ย คือใช้ครอบคลุมเนาะ เรามาดูกันว่า จะทะลุกี่นัด เรามาดูกันเลย เดาก่อน ผมว่า2เล่มมา ใครทาย3เล่มอ่ะ แต่ไอ้ทะลุอ่ะไม่ต้องทาย ไม่ทะลุแน่นอนเนี่ย ไม่โผล่มาเลย แต่ไม่ทะลุแน่นอน ผมว่า2เล่ม ใครว่าเล่มเดียวบ้าง แต่มันเล่มหนานะ เล่มหนาเล่มบาง อย่าดูกันเลย แทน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  ว้าว เกือบ2เล่ม ว้าว2เล่มทะลุ เล่มที่3แยะ นี่ครับ เล่มที่3แยะนะครับ นี่เห็นไหมนี่ แยะ นี่ แต่ไม่ถึงเล่มที่4แค่ตุงๆแรงเหมือนกันนะ เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ เรามาดูกระสุนกันเลย อยู่ตรงไหนบ้าง เอาออกไปก่อน2เล่มครึ่งอะ เกือบ3เล่มอะ3เล่มกันแหละ เอาง่ายๆ เพราะเป็นรอยฉีก เรียกว่าทะลุได้เหมือนกัน 3เล่ม กลางๆ ทะลุ กระสุน ว้าว ดูนี่จะครบ9เมตรไหม นี่ตะกัว 1เมตรก่อนนะ ว้าว หู2เมตร อยู่นี่อีก ว้าว เดี๋ยวกันด้วย 2เมตร ว้าว 3เมตร อุ้ย4 เมตร 5 เมตร โอ้แรงฉีกสุดยอดหนังสือนี่กันลูกกระสุนลูกเก้าได้เหมือนกันนะ5 เมตรละ ไม่รู้จะครบหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนว่าไม่รู้จะหลุด เฉียงทะลุไปวันนั้นไหนมั่ง แต่นี่เป็นว้าว ว้าวอันนี้หมอนรองกระสุน ว้าว หนังสือนี่สุดยอดจริงๆนะ สามารถ กันกระสุนได้ระดับหนึ่งเลยจริงๆ น่าจะหมดแล้วล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ9 เม็ดครบแล้ว หมอนรองกระสุน สุดยอดครับ ตก3 เล่ม 2 เล่มครึ่ง3 เล่มประมาณ3 เล่มลูก9นะครับ ลูกโอบัก นี่ครับ เป็นไง ได้ความรู้ไหม เนี่ยครับ อันนี้หมอนรองกระสุนนะไม่เกี่ยว9 เมตรลูกตะกั่วเห็นไหมครับ แต่มาวานหาลูกขนาด9ไม่เจอ9 ม.ไปไหนไม่รู้ แต่อำนาจทะลุทะลวงสุดยอดมากเลยนะฮะแต่น้ำหนักการทำลายล้างในลูกซองมากกว่าแน่นอนนะครับ ดูเห็นไหมแต่ถ้ายิงไกลๆอ่ะมันจะไม่เข้ารวมอย่างนี้นะ มันจะบานนะบาน ครับ10 เมตรขึ้นไปถึง15 เมตรก็จะบานครับอันนี้ผมยิงระยะใกล้ดูความรุนแรงของแรง recoil ของปืนว่าประชิดเนี่ยจะรู้ขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ก็ได้ความรู้กันมาพอสมควรไม่มากก็น้อยเนาะ สร้างความสุขให้กับเพื่อนๆความรู้กับเพื่อน ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม ช่อง YouTube นะครับของผมเองนะฮะ BIRD 5 นัด Channel โอเคครับขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ ใครยิงสองมานี่กันได้เลย <laughs> ไม่ได้นะพูดเล่นนะสวัสดีครับผม